เรื่องจริงผ่านจอ
ถ้าคุณผู้ชมผ่านไปบริเวณแม่น้ำสะแกกรังจังหวัดอุทัยธานีในยามค่ำคืน อาจจะแปลกใจกับแสงไฟสลัวๆกลางแม่น้ำหลายคนอาจจะกลัวและหลอนไปต่างๆนานานะครับ แต่ว่าชาวบ้านที่นี่นั้นเขาชินและก็เห็นภาพแบบนี้มานานกว่า 19 ปีแล้ว เราไปหาคำตอบกันนะครับว่าแสงไฟปริศนานี้มันคืออะไรกันแน่ในเรื่องจริงเรื่องนี้ครับ
นำเสนอเรื่องจริงโดยแปรงสีฟันซิสเทมมา โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ ขนมถั่วลันเตาอบกรอบสแน็คแจ็ค
กลัวครับอาชีพครับอาชีพหาปลาไรนามีทำ ก็ทำทางนี้ครับ
ไอ้กลัวก็กลัว <laughs> ก็มันต้องทำเพราะผลรายได้ของเราไงถ้าไม่มีไฟปลามันก็ไม่มาหาเราที
กว่า 15 ปีที่หลายครัวเรือนในหมู่บ้านท่าดินแดง ตำบลสแกกรัง อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ประกอบอาชีพประมงที่ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามาใช้ในการประกอบอาชีพ เหตุผลของเขาก็เพื่อหารายได้เสริมเลี้ยงครอบครัวนั่นเองครับ ลุงเปียกหนึ่งในชาวบ้านท่าดินแดงที่ประกอบอาชีพประมงโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นมานานถึง 10 กว่าปี
ก่อนหน้านั้นที่ยังไม่มีไฟเนี่ยเราจะยกแต่ตอนกลางวัน คือว่าเราจะเอาเหยื่อไปล่อเขาไว้ อันนั้น ผลลัพธ์มันจะไม่ค่อยได้เยอะ
ด้วยผลตอบแทนที่ได้เริ่มน้อยลง บวกกับลุงเปียกต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น เขาจึงเร่งหาวิธีเพื่อที่จะช่วยให้เขาได้รับผลตอบแทนเพิ่มมากขึ้นทันทีครับ
ผมได้ไปจังหวัดกาญมานะ ก็เห็น ชาวจังหวัดกาญน่ะเขาทำแบบนี้เลยผมก็ ไปถ่ายรูปเอามาครับแล้วก็มา ทำเอาครับตอนแรกก็ไม่ค่อยถูกครับทำทีแรกๆนะ คล้ายๆลองผิดลองถูกอยู่
และเคล็ดลับที่สำคัญของลุงเปียกนั่นก็คือ การเอาหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์สีเขียวจุ่มลงในน้ำเพื่อล่อปลานั่นเอง
ประมาณสัก4 โมงเย็น5 โมงเย็นเนี่ย เราก็เตรียมพร้อมเอาเนื้อยอลงเตรียมพร้อม แล้วประมาณสัก6 โมงเย็น เราก็จะเริ่มติดหลอดไฟแล้วเราเริ่มติดหลอดนั้นจะอยู่กึ่งกลางยอพอดี ที่ว่าอยู่กึ่งกลางยอเนี่ยเวลา เวลาปลามันอยู่เนี่ยมันก็จะอยู่กึ่งกลางยอ คราวนี้ซ้ายขวาของงาเนี่ย มันก็จะห่างพอดี เวลาเรายกเนี่ยเวลาเรายกขึ้นมาปั๊บ ปลาที่อยู่ตรงหลอดเนี่ยจะไม่กระเทือน จะไม่หลบก่อน เราจะจุ่มไป ประมาณครึ่งหลอดหรือประมาณสัก5 นิ้ว เพื่อให้แสงสว่างมันสว่างอยู่ข้างบนด้วยเพื่อล่อแมลงและข้างล่างที่เราหย่อนลงไปเนี่ยปลาอาจจะเห็นไฟ แล้วก็จะมากินแมลงมั่ง บางตัวมันกินบางตัวจะมาวนเล่นไฟอยู่เฉยๆ
ไม่น่าเชื่อครับว่าหลังจากที่ลุงเปียกใช้หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์มาล่อปลา ปลาก็เข้ายอมากขึ้น ตลอดจนทำให้ลุงมีรายได้เพิ่มมากขึ้น และยังเป็นต้นแบบให้แก่คนอื่นๆในหมู่บ้านอีกด้วย
ถ้าเราไม่ใช้ดวงไฟเนี่ย มันก็พูดง่ายๆก็แทบจะเป็นศูนย์ไปเลย คืนนั้นนะ แล้วก็โดยมากก็จะไม่มีใครยกถ้าไม่ได้ติดไฟล่อไว้นะฮะ
เมื่อเปรียบเทียบกันระหว่างยอดักปลาที่ใช้ไฟ กับไม่ใช้ไฟล่อ ก็จะเห็นถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจนในเรื่องของผลตอบแทน แต่ในทางกลับกันหากเราขาดการเรียนรู้ความชำนาญ แน่นอนครับ อันตรายจะย้อนกลับมาเยือนคุณได้ถึงที่เหมือนกัน
เท่าที่ดูนะครับหลอดไฟที่ใช้เป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์ธรรมดาที่ใช้กับบ้านเลยนะครับและก็ใช้กับวงจรไฟบ้านธรรมดาทั้งสตาร์เตอร์และบัลลาสต์นะครับโดยเฉพาะที่ใช้กับไฟบ้านนะครับมีความน่ากลัวค่อนข้างสูงมากนะครับชัดเจนนะครับใช้ไฟผิดประเภทแน่นอนเพราะฉะนั้นเท่าที่ฟังดูอีกอันหนึ่งก็คือมีการป้องกันแล้วเดี๋ยวจะพวก safety cut อะไรที่เขาพูดใช่ไหมฮะนะครับอันนี้ก็เป็นการป้องกันไฟรั่วนะครับ ถ้าเป็นฟิวส์หรือ circuit breaker เนี่ยกระแสเกินมาเท่านั้นมันถึงตัดนะครับสมมติ 10 แอมป์กระแสถ้ายังไม่เกิน 10 แอมป์จะรั่วไปแต่กระแสไม่เกินมันก็ไม่ตัดฟิวส์ก็ไม่ขาดอันนี้อันตรายแต่ใช้พวก safety cut หรือ earth circuit breaker เนี่ยครับ earth leakage นะครับถ้ากระแสไหลเข้าไม่เท่ากับกระแสไหลออกมันก็ตัดอันนี้ช่วยได้ครับอันนี้โอเคแต่แน่นอนครับ earth leakage circuit breaker ก็มีความเสี่ยงตรงที่ว่าหนึ่งมันทำงานได้ตามปกติหรือเปล่าเก่าขนาดไหนใหม่ขนาดไหน <laughs> บริษัทอาจจะซื้อมือสองมาอะไรก็ได้ชาวบ้านเราใช่ไหมครับมันทำงานไม่ปกติเมื่อทำงานไม่อยู่สภาพปกติมันอาจจะมี error นะครับก็คือมีเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาด กระแสไหลเข้า 10 ไหลคืน 9.5 อย่างนี้นะครับมันก็ยังไม่ตัด ไอ้จุด5ที่หายไปนั่นแหละครับเราไปแตะมันก็ตายได้อย่างที่บอกนะครับกระแสผ่านเรานะครับเป็นมิลลิแอมนะครับไม่ใช่เป็นแอมมิลลิแอมก็เสียชีวิตได้แล้วครับในเวลาอันใกล้ประมาณ1นาทีหรือไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำไปนะครับ
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขาทำกันมานานแล้วนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่หวงด้วยนะครับ แต่เป็นห่วงว่าถ้าหากว่าใครจะเอาวิธีแบบนี้ไปใช้ แต่ถ้าไม่รู้วิธีการในการควบคุมและป้องกันกระแสไฟที่ดีพอ ก็อาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองครับ